คลิปนี้นะครับทุกคนเราจะพามาชมกระบะรีโวนะครับเกรดรุ่นเจ้าตัว Rocco ในเครื่องยนต์ สองจุดสี่ สีขาวมุกนะครับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาท เรามีให้ชม สอง คันด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะพามาดูคันแรกกันก่อนเลย คันแรกนะครับก็เป็นการดีไซน์ตกแต่งแบบ GR Sport นะครับหรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่า จี อาร์ เอส นั่นเองนะครับก็จะเป็น part กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับให้อักษรตัวหนังสือมาเป็นสีเทาพร้อมกับเพจด้านหน้าเป็น GR Sport ด้านข้างก็จะได้เป็นซุ้มล้อขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเดิมๆเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับล้อแม็กนะครับเป็น ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็นสีดำด้านขอบ สิบแปด หน้ากว้าง สิบ นิ้วเนาะออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่รัดยาง เอ ที สองหกห้าหกสิบ นะครับอักษรยังไม่ได้เก็บมานะครับเดิมๆจะมาเป็นโครเมียมมือเปิดประตูดำด้านคันนี้เราเปลี่ยนเป็นแค่ครอบกระจกมองข้างเป็นสีดำเงาติดสติกเกอร์แล้วก็จะเป็นตัวกันชนท้ายเป็นสีดำเงา พามาดูอีกคันหนึ่งคันนี้เรียกว่าพิเศษมากๆนะครับที่เราแต่งมากกว่าคันเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีการเนรมิตด้านหน้าแบบ GR Sport เหมือนกันนะครับแล้วก็ซุ้มนะครับซุ้มล้อเราเก็บงานทำสีเป็นดำเงานี่อย่างเท่ นะต้องบอกว่ามัน matching กับตัวล้อแม็กล้อแม็กก็จะมีดำเงาด้วยนะครับแต่คันนี้จะเป็นยางตัว สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด ที่มีขนาดแก้มยางที่มันอ้วนขึ้นนะครับให้มันดูเต็มซุ้มให้มันดูหล่อขึ้นแต่ว่าก็ต้องมาพร้อมกับช่วงล่างที่เราจะต้องอัปเกรดขึ้นด้วยเช่นกัน ครอบกระจกมองข้างตัวหนังสือดำเงามาแล้วนะครับแล้วก็ทำสีเป็นหลังคาดำเงาให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะติดสติกเกอร์ Hilux Rocket X เรียบร้อยนะครับไล่มาที่ด้านหลังนะครับ stylish bar คงเอาไว้นะครับสติกเกอร์ Rocco คงเอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็พิเศษครับอันนี้ก็จะเป็นยางกันโคลนนะครับจะเป็นตัวของ GR Sport เลยนะครับที่มีความยาวแล้วก็รับกับตัวซุ้มล้อนะครับเวลาเราดูจากมิติตัวรถเนี่ยก็คือมันจะเสมอกับล้อแม็กเลยได้มาดูด้านหลังครับด้านหลังก็เป็นมือเปิด Rocco อยู่แล้วนะครับเปลี่ยนในส่วนของอักษรแล้วก็เก็บงานเป็นตัว กันชนท้ายสีดำเงานะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวฮุกด้านใต้เข้าไปเพิ่มความหล่อใช้งานได้จริงด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูภายในสักนิดนึงครับภายในเดิมๆ Rocco เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบครันนะครับมาพร้อมเบาะหนังเบาะไฟฟ้าทางด้านผู้ขับขี่พวงมาลัย multifunction นะครับปุ่ม push start หน้าจอเครื่องเสียงขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ระบบแบบ touch screen นะครับมีฟังก์ชันมากมายแล้วก็ตกแต่งแบบ piano black นะครับและที่ไฮไลท์ของ Rocco เนี่ยจะเป็นตัวแผงประตูนะครับแผงประตูเราจะได้มาเป็นไฟ Ambient Light แบบนี้นะก็ให้อารมณ์แบบ สปอร์ตสปอร์ตหน่อยหล่อๆหน่อยนะครับแล้วใครที่สนใจนะครับกระบะ Rocco ตอนนี้ต้องบอกว่าเรามีสต็อกนะครับยิ่งสีขาวมุกด้วยเรายิ่งมีเยอะนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ราคาเริ่มต้นแค่ล้านนิดๆนะครับแต่ได้ขับโฉมแบบ GR Sport คลิปนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณครับ